วันเสาร์เตรียมเตรียมเตรียมชุดแล้วจ้า
เฮ้ย เขามีประกวดกองเชียร์นะเราต้องชนะนะ
ชอบรูปนั้น
เขามีประกวดกองเชียร์
จัดไปเลยจัดไปเลย สวัสดีจ้าบ๊ายบายโน่บ๊ายบายจ้า
น้องฝากความคิดถึงตัวเองด้วยนะ
รับฝัน
ยกมาให้ของคิดถึงนะ ยกรุ่นผ่านไอ้บอกคิดถึงนะ จะได้ป้ายไฟใหม่
แอบถ่ายข้างๆก็ได้
จะได้ป้ายไฟใหม่อันนี้ จะได้ป้ายไฟใหม่เปล่า
ไม่เป็นไรขอแค่กองเชียร์เป็นเหมือนเดิมก็พอ
ไฟใหม่
อ๋อนั่นของใหม่เหรอใหม่ขายเหรอ
โอ้นี่ของใหม่
จะได้ไปซื้อไฟ
ว่าแข่งเดิมก่อน
ไม่เป็นไร
ห้าใบแต่ว่า
อันนี้
อันนี้
อันนี้อันนี้ใคร
หล่อที่สุดในโลกเลย
หน่อย นี่นั่งทำทำจากใจเลย
ขอบคุณมากครับ
พี่โน่ฝันดีนะคะคืนนี้
ปากกา
ปากกาไฟ
พี่โน่พี่โน่
ครับ
เสื้อใส่ไม่ได้แล้ว อุ้ย ปอนะครับ อุ้ยยังไม่กลับครับอยู่ตามอีกนาน
ยังอยู่นะยังอยู่นะ
ยังอยู่
โอเคครับ
เฮียไล่เบา
เอาถ้าถ่ายรูปคนอื่นก็จะขอเอาใครให้เซ็นเซ็นของ ถ่ายรูปก็ถ่ายกันหมด
พี่โน่ได้หนุ่ม พี่โน่ได้หนุ่มนะก่อน
โน่พี่เก่งขอรูปใบหนึ่งได้ไหมอ่ะ ขอรูปให้น้องให้พี่ดาวใบหนึ่งได้ไหม
อะไรนะ
ของคุณสัปดาห์
ฮะ
โน่พี่เก่งขอรูปกับพี่ดาวใบหนึ่งพี่ดาวพี่ดาวออสการ์ลูกอ่ะ นี่นี่กล้องนี้กล้องนี้ พี่ดาวไม่เคยมีเลย
พี่โน่
เอาไป เคยแล้วนี่เคยแล้ว
พี่โน่โตโน่พี่โน่
โอเค
พี่โน่ครับพี่โน่พอเอาของ
อ่ะ เถิบมา
พี่โน่ครับ
พี่โน่ พอได้ยังเก่งพอได้ยัง
ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
ที่มากันนะครับ
พี่โน่พี่โน่ พี่โน่
โน่รับของเลยค่ะ
พี่โน่พี่โน่พี่โน่ครับพี่โน่ พี่โน่
ได้หนุ่มหน้าก่อนนะ
เขาลง พี่จ๋าลงให้ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันวันกีฬาสีนะจ๊ะ เจอกัน
นะ
รอดู leader นะจ๊ะ รอดู
พี่โน่ รอดู leader พี่โน่
leader นะจ๊ะ
พี่โน่เตรียมอายนะกีฬาสี
นะคะ
bye bye กุยที่รัก
leader นะจ๊ะ
พี่โน่รอดู leader นะ
รอดู leader นะจ๊ะ I love you so much
ของสุดสัปดาห์ค่ะ
I love you so
อ้อมอ้อมไปไหน
I love you so much
ไม่หรอก เออจริงเหรอ ทำไมเราไม่ได้ไปเขาเอาสิบคนไปถ่ายไม่ใช่เหรอ อ้าว